คนในพรรคเพื่อไทยมึงก็เขาฟังใครกัน เขาก็ฟังทักษิณนั่นไงกล้าขัดใจทักษิณบ้างเหรอ เนอะ ไอ้เป็นยาอ่อน มึงไม่ต้องมาดัดจริตหรอกไอ้ไอ้แค่คลิปแค่นี้ไอ้ทุกวันนี้เขาก็ฟังทักษิณกันนั่นแหละ หรือใครไม่รู้บ้างล่ะว่าทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย เนอะใครไม่รู้บ้างไอ้หน้าโง่ตัวไหนไม่รู้ ควาย วันนี้เห็นมีข่าวมีคนไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทย นะครับ มึงอย่าปัญญาอ่อนนักเลยนะ อย่าปัญญาอ่อนนักเลยมึงอย่ากลัวอะไรทักษิณนักหนากูไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวทักษิณเนี่ย ทำไมกลัวทักษิณต้องขี้ขึ้นสมองเลยครับ นะไปหาว่าทักษิณครอบงำเพื่อไทยใครใครก็รู้ ว่าทักษิณยังไงก็ครอบงำเพื่อไทย ใช่ไหมครับ เออ ดังนั้นมึงอย่าดัดจริตกันนักเลยนะครับ ใครไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยใครเป็นเจ้าของ นะครับดังนั้นการที่คุณทักษิณโฟนอินมาในงานเลี้ยงวันเกิดของอะไรคุณเกรียงอะไรนะ แม่งนอนเซนส์ ก็คนเขารักของเขาอ่ะ มึงจะไปห้ามเขาได้ไง มึงมันขี้แพ้ไอ้เหี้ยสู้เขาไม่ได้ มึงสู้ทักษิณไม่ได้มึงก็พยายามยุบพรรคทักษิณ มึงก็หาเรื่องไว้กลั่นแกล้งมึงจะทำไปทำส้นตีนอะไรมึงยุบพรรคทักษิณไปกี่รอบแล้วมึงก็ไม่ชนะทักษิณน่ะ นะ มึงมันกระจอกอ่ะ โอ้ยมึงสู้ทักษิณไม่ได้อ่ะเหี้ยเอ้ย ทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นกลัวทักษิณกันเลยอ่ะทำไมมึงกลัวทักษิณยังขี้ขึ้นสมองกันเลยนะ ไม่ได้ที่จะยุบพรรคอ้างว่าทักษิณครอบงำเพื่อไทยทุย แล้วประยุทธ์ไม่ครอบงำพลังประชารัฐเหรอ ประยุทธ์ไม่ได้ครอบงำพลังประชารัฐเหรอประยุทธ์ไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยและไอ้พลังประชารัฐไปเชิญประยุทธ์มาเป็น นายกเนี่ย ต้องฟังนายกเนี่ย หัวหน้าพรรคตัวเองไม่ได้เป็นนายกอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่เรียกครอบงำเหรอ ทุย พอเธอไอ้กระจอก นะไอ้วิธีการส้นตีนนี่เลิกนี่เถอะ ประยุทธ์เนี่ยเนี่ยเรียกหกรัฐมนตรีมาคุยเนี่ย ไม่ครอบงำเหรอ ฮะ อ่าประยุทธ์ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็เป็นคนนอกป่ะ เออทำไมไม่ถือว่าอย่างนี้ไม่เรียกครอบงำเหรอไม่ยุบพรรคอ่ะพลังประชารัฐอ่ะ หัวดอพอเลยกูไอ้ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย มึงสู้เขาไม่ได้ไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะ มึงเอาชนะเขาด้วยฝีมือดิเหี้ยไปเล่นเกมมึงพอที่กูเหนื่อยเหลือเกินไอ้เกมยุบพรรคเนี่ย กฎหมายส้นตีนนี่กูไม่เอาหรอก นะไม่เห็นมีประโยชน์เลยมีแต่สร้างความแตกแยก แก้ปัญหาเหี้ยอะไรก็ไม่ได้กฎหมายยุบพรรคกับตัดสิทธิ์เนี่ย ประชาชนไม่เลือกเนี่ยก็ถูกยุบพรรคโดยอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าประชาชนเลือกมึงจะไปยุบเขาได้ไง มึงเป็นใครมึงเป็นเทวดากันแล้วไง พ่องตาย พอเถอะไอ้เหี้ยเลิกเล่นได้เลยมุกเนี่ย มึงควรจะเอาชนะทักษิณให้ได้ มึงควรจะทำให้ชนะทักษิณนี่ แต่ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกมันกระจอกว่ะ ทักษิณไม่อยู่ประเทศนี้ต้องหลายปีมึงยังไม่หายกลัวทักษิณไงเหรอ เขาไม่อยู่ประเทศนี้ต้องนานมึงเอาชนะเขาไม่ได้เลยไอ้กระจอก ถุย เขาไปตั้งสิบกว่าปีแล้วไอ้เหี้ย พวกกระจอกเลยไอ้เหี้ย ขนาดเขาไม่อยู่ประเทศนี้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงยังกลัวจนขี้หดตดหายเนี่ย กูรู้มาตั้งนานแล้วทักษิณเป็นเจ้าของเพื่อไทยมึงเพิ่งจะรู้เหรอ คนในพรรคเพื่อไทยมึงก็เขาฟังใครกัน เขาก็ฟังทักษิณนั่นไงไอ้เหี้ยใครกล้าขัดใจทักษิณบ้างเหรอ เฮ้ย ไอ้เป็นยาอ่อน มึงไม่ต้องมาดัดจริตหรอกไอ้เหี้ยไอ้แค่คลิปแค่นี้ไอ้สัตว์ทุกวันนี้เขาก็ฟังทักษิณกันทั้งนั้นแหละ หรือใครไม่รู้บ้างล่ะว่าทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย เฮ้ยใครไม่รู้บ้างไอ้หน้าโง่ตัวไหนไม่รู้ วาย แหม แล้วพอเถอะพอเถอะเลิกปัญญาอ่อนนี่เลยไอ้เหี้ยสู้ด้วยฝีมือดีกว่าอย่ากระจอกเลยไอ้เกมยุบพรรคไอ้สัตว์ยุบมันต้องสองสามยุบแล้วกูก็ไม่เห็นทำอะไรก็ได้เอาชนะก็ไม่ได้ เว้ย กระจอก แม่งกลัวทักษิณกันอยู่ได้เหี้ยมันจะกลัวเหี้ยอะไรนักหนาวะทักษิณก็คนน่ะไม่ได้ก็ไม่ได้มีปีกแค่หน่อย เพียงแต่ก็มีสมองที่ฉลาดกว่ามึงแค่นั้นมึงก็ต้องยอมรับมึงโง่เขาแค่นั้น แต่การที่แม่งไอ้เหี้ยไปใช้อำนาจไปรังแกเขาเนี่ยมันกระจอกว่ะ นะ กูก็รู้ตั้งนานแล้วไอ้ทักษิณก็ไปครอบงำเขาครอบงำเพื่อไทยมาตั้งนานแล้ว เราแล้วก็ยังส่งข้อความไปเชียร์อะไรนายกอะไรที่เชียงใหม่ เออ ใช่ไหม ใครใครก็รู้กันนะไหนไอ้เหี้ยใครไม่รู้ว่าทักษิณเป็นไม่ใช่เจ้าของเพื่อไทยถ้าเขาไม่เจ้าของเพื่อไทยแล้วใครจะเป็นเจ้าของเพื่อไทยอ่ะ ทำไมวันนี้ต้องรอทักษิณนะ โอ้ ยาอ่อน ยืดยุบพรรคก็ไอ้ควายเรื่องต้องเยอะแยะมีทำไม่ทำ สู้กันเกมอื่นดีกว่ามันเบื่อแล้วมันเซ็งอ่ะ เขาทำต่อหน้ามันดีกว่าทำลับหลังอีกเลย สู้แบบโปร่งใสไม่ดีกว่านะ จะออกกฎกติกาหยุมหยิมส้นตีนแบบนี้เฮีย ควาย ร่างกติกาส้นตีนแบบนี้ ไอ้คนร่างนี่จังไรนะ ผมว่าไอ้กติกาไอ้กติกานี่แม่งจังไร ผมไม่รู้ใครเป็นคน เสนอขึ้นมานะ แต่แม่งจังไร มันทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ กติกาที่มันบ้าๆบอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ สามปอเนี่ยแก๊งสามปอเนี่ย นะครอบงำพลังประชารัฐหรือเปล่า เออ สมัยก่อนน่ะสามปออ่ะ หัวหน้าพรรค คือใครอ่ะ อุตมะใช่ไหม แล้วสามปอเป็นใครอ่ะ ตอนนั้นไม่ครอบงำเหรอ หัวควย หอทีเลยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ไม่มีมุกจะเล่นแล้วไอ้เหี้ย พวกมึงมันกระจอกไอ้เหี้ยสู้เขาไม่ได้ไอ้เหี้ยแค่นี้ ยอมรับแล้วมึงก็ไปกราบตีนทักษิณก็จบแล้วขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ให้ทักษิณเป่ากระหม่อมให้หน่อย ไว้กูโง่ว่ะมึงช่วยสอนกูหน่อยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยก็จบ นะครับการเรียนวิชาความรู้ต้องเรียนคนที่เก่งกว่า นะครับ สู้ไม่ได้ยุบพรรคก็เฉยเลยคุยกระจอกชิบหายไอ้เหี้ย พรรคส้นตีนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเธอ ไอ้กูก็มีเอาชนะเขาได้ทีไอ้เหี้ย เลือกตั้งกี่ทีก็แพ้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  กลัวทักษิณนี่ทักษิณก็ไม่อยู่ประเทศนี้เป็นสี่สิบปีนะ มึงอยู่ประเทศนี้มึงปกครองประเทศนี้นะมึงทำให้คนลืมทักษิณไม่ได้ไอ้เหี้ยคิดดูดิ ใช่ไหม ทั้งที่ตอนที่ทักษิณถูกยึดอำนาจใหม่เนี่ยโอ้โหประชาชนชื่นชมโห่ร้องมาตอนนี้คนหลายคนน่ะกูอย่างนี้ก็ต้องหันมาเชียร์ทักษิณเลยเพราะอะไร ไอ้เหี้ยเสียทักษิณไปกูยังไม่เห็นมีใครเก่งกว่าทักษิณทุกคนเลยมีแต่ขี้คอก ขอสูตรหน่อยนะ ใช่ไหม เมื่อก่อนกูเลือกรังเกียจทักษิณนะ แต่วันนี้กูรู้เออแม่งเนี่ย ตั้งแต่ทักษิณไปประเทศแม่งแย่ลงแย่ลง ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย จนคนที่เคยเกลียดทักษิณวันนี้กลับมาชอบทักษิณคิดดูแล้วกันนะ มึงทำกันยังไงวะเนี่ยกูงงชิบหายเลย เห็นไหมสมัยก่อนทักษิณเนี่ยโอ้โหนะครับ ยังตามรังควานทักษิณจนทั้งหลายคนต้องย้ายข้างมาอยู่กับทักษิณแล้วเพราะรำคาญพวกมึงไง ไอสัตว์ใช้แต่อำนาจรังแกเขา เอาชนะเขาไม่ได้ที มันกระจอกจริงว่ะเจอ ไม่มีน้ำยา <laughs> เอาชนะทักษิณไม่ได้ เอาชนะคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้เลยคิดดูเลยเลือกตั้งแพ้ยิ่งลักษณ์อ่ะกระจอก <laughs> ใช่ไหม เลือกตั้งมายังไม่เคยมีครั้งไหนเลยชนะนะตั้งแต่ตั้งแต่ยึดอำนาจทักษิณไปมีครั้งไหนที่เลือกตั้งชนะทักษิณ ยังไม่เคยเลยนะครับ โคตรอ่อนเลยเหี้ย นะ ยุบทักษิณอ่ะยุบเพื่อไทยเด็ด นะเป็นพลังประชาชนก็แพ้เขาอีก ใช่ไหม พวกกระจอกเลยเหี้ย กูยังไม่เห็นมีใครชนะทักษิณได้เลยเนี่ย รอบหน้าก็แพ้อีกไปดูแล้วกัน ก็มึงกระจอกกับเขาแค่นั้นยอมรับเลย จะเขียนกิจการก็แพ้ บัตรใบเดียวก็แพ้สองใบก็แพ้ เอ้ยโจ เว้ยอ่อนไออ่อน <laughs> กูว่ารอบหน้าก็แพ้เอาเถอะ